สวัสดีค่ะพี่น้อง
แม่นุ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
00กันเนาะ
พ้อกับแม่หน่อยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official
สู แล้วสูแล้วใกล้สูแล้วต้องเทียบกันเบิ่งกันหนาว นานนะโอ้เลข00
ดูนะบัด
เอาผู้หนึ่งหอมผู้หนึ่งคือเหม็นแท้
เอา หนูบ่เหม็นแม่
ฉันนี่แหล้วฉันบ่ทันอาบน้ำอยู่ น้องสาวพี่น้องน้องสาว
แม่ ขอจะเอาไปบ่นี่
นี่เลข
มื้อนี้
00
ขอบอกอันนี้มาไล่น้อง
เบิ่งคลิป
เฮ็ดหยังแม่
น้องสาวนับเงินนับเลขเมื่อยมื้อนี้
เด้
แม่น
สิแม่นอยู่ดอก
เราบ่ได้นอนเด้
เมื่อยจนบ่ได้นอนแหม
เออจนบ่ได้หลับได้นอนบ่แม่นว่าเอามาใช้ส่วนตัวเด้พี่น้องนับเงินให้ค่าบ้าน
อืม <laughs>
ดีใจนำคือสิแล้วเร็วอยู่
บ้านราคา 2
ปีหน้าก็เด็ก
ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ
ล้านกว่าลองเบิ่ง
ปีหน้าก็สาวหน่อย
ได้ครึ่งแล้วบ่ครึ่ง
2 ล้าน3 ล้าน
สาวหน่อย
ทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วจ้ะ
อ้าวดีใจนำดีใจนำ
เออ ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครึ่งทางแล้ว
ใกล้สิได้พักบ้านใหม่แล้ว
มีโอกาสสิได้ไปอั่นขึ้นบ้านใหม่นำเพิ่นไปนอนบ้านใหม่นำเพิ่น
นับ จนวิ่งเบิด
อืม
จน
ป้า
เอาเครื่องมาซอย
เอาดีแล้วมันมีแนวนับมันมีแนวนับมันดีแล้วเดะ
ตาลายเลยแหล้ว
บ่อันเจ้าของอัน
<laughs>
ที่เพิ่นสร้างบ้านน่ะเพิ่นเอามานับซอยเพิ่นรู้ตน
คันสิมานับนิ้วมือนี่โอ้ยต้องนับเงิน
เออ มีนับแล้วดีเลยเดะเนาะเมื่อยก็สร้าง
แม่นมีนับมันดีเดะ ดีกว่าบ่มีแนวนับเด้อ
เมื่อยก็สร้างดีกว่าบ่มีนับ
แม่น
อืม
มันนับบ่ถูกน่ะนะมันนับให้เขาบ่ครบ
บ่เป็นหยัง
<laughs> นับไปนับมาหลงบ่
บ่เป็นหยัง
นับไปนับมาก็หลง
เกินแหน่อัน
กลับมานับใหม่ก็ได้
อืม
บ่ครบแหน่ก็มีจ้ะ
เออ
อา
บางเทื่อ
อา
เฉลี่ยกันไป
เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเอาเครื่องมานับดีกว่าชัวร์กว่าเพิ่นว่า
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นปันซี้นเด้
อะลุ่มอล่วยกันไปเฉลี่ยกันไป
บ่แม่นปันซี้นเด้พอสิอะลุ่มอล่วยเนาะ
บางอันขาดเป็นพัน
เออ
<chuckles>
บางอันขาด200-300เพิ่นว่า
เออ
เออ
กินข้าวไปแหน่
บ่จ้ะ
นับจนขาอ่อนน่ะ
เพิ่งมาฮอด
อืม
หลงทางพาลัดป่าลัดดงมา
มื้อเช้าอั่น
เอายังหลงอยู่ติอั่นบ้านเจ้าของ
บ้านเจ้าของ
โอ๊ยมันบ่ทันได้เคยมาเดะทางพี้
เด้
จ้ะ
กานต์ชัยเพิ่นว่าสิไปบ้านอุ๋งอิ๋งเพิ่นคำนวณเบิ่ง
อ๋อ ว่า
ระยะทางมื้อเช้านี้ อยู่ไปอยู่มาที่แรกว่าบ่ไปเดะ โอ๊ยข้อยไปดอก อยู่ก็จักสิถ่ายหยังเพิ่นว่า
เออ
ไปหาอุ๋งอิ๋งดอกเพิ่นว่า ที่แรก
เพิ่นไปเบิ่งดุกดิก
เออ
เบิ่งหมาน้อย
ที่แรกอั่นคำนวณเวลาคำนวณระยะทางเด้เพิ่น
ไกลปานใดล่ะ
จ้ะ
ฮ้วย
จากนี้
เขาว่า 70 กว่าโลอยู่เดะ
จากนี้บ่ฮอดจ้ะจากนี้50โล
เออ
อืม
50โล
อุ๊ยบ่ไกลดอกเว้ยบ่ไกลส่ำ60เลย
แม่นอยู่
ตามคำนวณ
ไกลกว่า
แม่น แล้วก็บ่ไกลกว่า 40เนาะจ้ะ
ไกลกว่า 40อยู่เออ
แม่น
ไกลกว่า 40จักหน่อย
เออ ไกลกว่า 40หน่อยหนึ่งอา
จ้ะเข้าใจตรงกัน
เออ
เอาเข้าใจตรงกันเนาะ
เออ
<laughs>
<laughs> เอาเซาพากันเป็นพระเอกซะเซาอันนี้เอามาเป็นตลกกันซะ
บอปีหน้าแม่หนุ่ยสิเป็นนางเอก
เออฮ้วย
แม่นบ่
แทนพี่อ้อมแอม
เอ้า
นางเอกฝ่ายใด
บ่เคยคิดว่าสิเป็นนางเอกเด้อหน้าตาจั่งซี้บ่ได้เหมาะสำหรับนางเอก
เพราะว่า
เหมาะหยังซั้น
เหมาะ
นางก็ร้ายค่ะ
นางก็ได้
อีหลี
ปากจั่งซี้ต้องเป็นนางร้ายค่ะ
อีหลีแมนอยู่เบิดมือด่ากันกับพ่อใหญ่แหลม
อืม เอาด่าผู้อื่นเขาก็ว่าตั่วเนาะด่าผัวเจ้าของสิเป็นหยัง
อืม
เออไปด่าผู้อื่นเขาก็เครียดเนาะ
เขาเอิ้นสร้างสีสันลูก
อืม
เออ
อันเวลาเขาซื้อมาเอาเขานี่ได้ยินแหละเสียงสมัยพ่อใหญ่แหลม
ไม่คนเราน่ะ
นี่แหละ ชีวิตจะมีรสชาติ
เอออยู่ด้วยกันมันบ่แม่นว่าสิถูกกันไปตลอดเดะยามเราฮักก็ฮักยามเออ
มันต้องมีผิดมีด่ากันแม่นบ่แม่
คันตั้งแต่ให้มันได้กันไว้ด่ากันดูเท่าใดแฮ่งลูกแฮ่งดก
แม่น เอ้า แม่นอิหยังบัดนี้ คือตะหมอบคอ
สวัสดีค่ะช่องยางรัดลำเพลิน Official จ้ะ
ฮะ
ช่องยางรัด
ช่องหยังเกาะ
โอ้อย่างละเจ้
ยังไม่รัดยังไม่รัด
ช่องยางลัด
ยางลัด
หลายอยู่
บ่เบิดแล้วนี่กำลังเจรัดอยู่แม่กำลังบอก
ไม่เป็นยังคือได้รัดไม่หน่อยถามเนี่ย
ชาติบ่เข้า
ชาติบ่เขา
อืม
สายชาติ
อ๋อเครื่องชาร์จเพิ่น
หน้าจอมันแตกเนี่ยหน้าจอมันแตก
ที่ได้ซื้อใหม่
หน้าจอมันแตก
เรียวมี
โอ้ย โทรศัพท์เดี๋ยวเอายางมัด
ว่ามันไกลเกียร์โลเปลี่ยนใหม่
ข้างหลังก็ได้
ข้างหลังก็แตก
แตกเบิดกล้องหน้าบ่มีครับมีแต่กล้องหลัง
มุนเบิดบ่มุนแต่คนนี่ล่ะ
ต้นกับมุนครับมุนลิปุ้ย
ซ่อมบ่ได้แล้วคนก็ได้
ยังเพิ่นมาแล้วก็หอบ
เออ FC เพิ่นเตือนมาให้ของน้องฟิล์มกับของลุงอิงครับกับมี่ครับ เพราะว่ามีแต่ของผมรอลุงอิงไปรับอยู่ครับ
สำหรับที่นั่นนะครับพี่น้อง
คือนั่ง
เอาลูกลูกลูกขึ้นเอ้าผู้ไทยก็สิบ่ได้นั่งทายบ่บัดนี้
จ้ะนั่ง
เอานั่ง
นั่ง
พากันนี่มันมืดนะ
จักว่ากันเด้
พระอาทิตย์นั่งลงต้องนั่ง
อ้าว
กันจ้ะ
เออมารยาทดีเนาะอ้าวพ่อเอกก็นั่งนำแล้วบัดนี้เห็นบ่นั่ง
พระอาทิตย์ตาต้องนั่งนั่งนั่งคุยกันจ้ะนั่งคุยกัน
นั่งคุยกัน มันเอาเปรียบกันเนาะ
บัดนี้จังลุกบ่ได้ได้บัดนี้
ผู้ใดสิมางัดฉันขึ้นแล้วบัดนี้
จะจอบเจ้าผู้นี้ล่ะ
แม่นั่งแม่จะถามมันลุกขึ้นบ่
บ่ต้องคำใจล่ะค่ะ เราอยู่ทนน้ำหมูบ่ได้เด้อต้องลูกก่อนหมูเด้อเนี่ย เอาลูกเถอะลูกเถอะเอาลูก เออ
สาเหตุมาจากพญดุลแม่นบ่เจ้าพา
แม่น
เจ้าเห็นบ่
อารุ่นขั้นมาได้บัดเอามีได้บัดมื้อหน้าเอาอีกได้บัด
เงียบแล้วบัด
โอ้ย
เป็ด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 ไถหลาย
รออีหลาอีหลาใส่ละ
เข้าห้องน้ำโดน
ท่านมา
เอาบ่แม่นเพิ่นไปพ้อพ่อเพิ่นบ่พ่อเพิ่นก็ไปทางพุ่นเด้ล่ะ
ไปบ่
แม่น
พุ่นน่ะ
พ่อเพิ่นก็ไปทางพุ่นเด้ล่ะ
โจบ่
โจ
แม่น
เอา
บ่กลับมาแล้วบ่
ป้าผมไปก็เด้อ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่า
ต่อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ทุ่ม40ครับพี่นัด
ช่วงนึงบ่จ้ะ
โซเฟอร์
พี่นัดนะครับ
เดี๋ยวขอบคุณแม่หน่อยพักผ่อนนะคะ โอ้บ่แม่นแม่หน่อย ขอบคุณน้องหน่อย
ค่ะ
น้องสาว
ค่ะ
พักผ่อนเยอะ
อยากจะบอกว่าหุ่นคือกัน พอกันเป๊ะเลย
โอ้ย ปล่อยเราซา
อืม
เดี๋ยว
เขาเอิ้นคน
อันแบบว่ามีไฟก็บ่เอานะครับเนาะ
คนมี คนมีอัน
อายุมันมืดอีกแล้ว
ค่ะ
คนใดจอยๆคนบ่มีอันสิกิน
เดี๋ยวเห็นรถแวบๆมาแป๊บหนึ่งก่อน
ไปเลยครับไปเลย
รถลูกสาว
เอ้า ถ่ายคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ
ใครมาเอ่ย ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย โอ้ย แม่บ่อาบน้ำอยู่
เป็นไดรถต่ำ
โอ้ย
หน้าสดโพด
มาเอิ้นขวัญแม่เด้อ มาผูกแขน
เอิ้นขวัญเอิ้นขวัญเลย
แม่บ่ทันอาบน้ำ พ่ออยู่บ้านพุ้น โอ้ พ่ออยู่รถ
แล้วยังไปหาอู้หน้าสด
มามันคือเมียฝรั่งแท้
พ่อ
แม่น ป๊าด บ่แม่นสิได้ลูกเขยฝรั่งล่ะบ่บัดนี้ข่อย ฮะ
โตก็ได้ยังไปหา
<laughs> เพิ่นสดโพด เพิ่นบ่กล้าสู้กล้องแม่หนุ่ยพี่น้อง ลูกสาว <laughs> จ้า ค่ะ จ้า <laughs> เพิ่นนอนอยู่พุ้นล่ะ จุงกระ กินอะไรน่ะ
กินใบตอง
ฮะ
กับไม้ไผ่
โอ้ อีหลีพี่น้อง กินใบตองกับไม้ไผ่อีหลี เพราะว่ามันเบิดแล้ว <laughs> อีหยังล่ะเพิ่น
อันนี้กินอยู่ผู้เดียว
เออ พูดแม่ โอ้ แต่ละกินจนไปบ่ได้ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง พี่น้องคะ บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งลงรถแล้ว เพิ่นไปห้องน้ำ เพิ่นบ่ทันมาเนาะจ้ะ มนุษย์มนาไปไสเบิดเนาะ
เอา ผู้ใดได้เสียได้ โอ้โห มาพร้อมแสงใช่ไหม
ออกหากินยามมื้อคืนเนาะ ออกหากินยามมื้อคืน ค่ะ ฮะ มันสิออกยามฝนตกค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา <laughs> โอ้ย โอ้ย นาลาไปก่อน <laughs> เนี่ยว่าสามคนเนาะ เห็นนั่งอยู่สองคน บัดนี้มาเพิ่มผู้หนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะ น้องเบียร์ สวัสดีค่ะ บ่ถ่ายคลิปบ่
บ่ถ่ายจ้ะ ว่าบ่ถ่าย
กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะ
จ้า
ไม่เข้ามาเลย เข้ามาในวัดเลย
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง สำบายดีค่ะ